เทคนิค อี พี ที่ หนึ่ง วิธีการเตรียมข้อมูลหลักผู้ขายเพื่อให้ได้รับการอนุมัติเร็วขึ้น โดยกลุ่มงานระบบการคลังสำนักงานคลังจังหวัดลำปาง ซึ่งเป็นไปตามหนังสือกรมบัญชีกลาง ว สี่สี่หนึ่ง ลงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรื่องการปฏิบัติในการสร้างข้อมูลหลักผู้ขายและการเปลี่ยนแปลงข้อมูลหลักผู้ขายในระบบบริหารการเงินการคลังภาครัฐแบบอิเล็กทรอนิกส์ใหม่ ระบบ New GFMIS Thai โดยให้ความหมายของข้อมูลหลักผู้ขายหมายถึงข้อมูลของหน่วยงานผู้เบิกหรือเจ้าหนี้หรือผู้มีสิทธิ์รับเงิน โดยมีองค์ประกอบคือชื่อที่อยู่เลขบัตรประจำตัวประชาชน เลขประจำตัวผู้เสียภาษี ชื่อและเลขที่บัญชีธนาคาร รวมทั้งเลขที่สัญญาเงื่อนไขการชำระเงินและข้อมูลอื่นใดที่จำเป็นแล้วแต่กรณีเพื่อใช้สำหรับการรับเงินที่ขอเบิกจากคลัง สำหรับขั้นตอนการจัดทำข้อมูลหลักผู้ขายนะคะ จะเริ่มจากหน่วยงานของรัฐสร้างข้อมูลหลักผู้ขายในระบบ New GFMIS Thai ด้วยหัวข้อระบบจัดซื้อจัดจ้าง หัวข้อข้อมูลหลักผู้ขาย พขศูนย์หนึ่ง หลังจากนั้นให้หน่วยงานจัดทำแบบขออนุมัติข้อมูลหลักผู้ขาย หรือแบบขอเปลี่ยนแปลงข้อมูลหลักผู้ขาย ให้สำนักงานคลังจังหวัดนะคะ เพื่อทำการตรวจสอบอนุมัติและยืนยันข้อมูลหลักผู้ขาย และหลังจากนั้นค่ะ ส่วนราชการถึงจะกลับไปทำในส่วนของ พี โอ นะคะ ใบจัดซื้อจัดจ้างนะคะ หรือทำบันทึกรายการขอเบิกต่อไปค่ะ โดยองค์ประกอบของข้อมูลหลักผู้ขายแบ่งเป็นสามส่วนด้วยกันนะคะ คือข้อมูลส่วนหัว ข้อมูลทั่วไป ข้อมูลทางธนาคารของผู้ขาย โดยข้อมูลส่วนหัวนะคะ หน่วยงานจะต้องระบุรหัสหน่วยงาน รหัสหน่วยเบิกจ่าย รหัสประจำตัวผู้เสียภาษี รหัสผู้ขายในระบบ GFMIS นะคะ และระบบจะแสดงสถานะการอนุมัติ และสถานะการยืนยันของหน่วยงานกับผู้ค้า ถ้าเป็นข้อมูลหลักผู้ขายที่ยังไม่เคยได้รับเงินจากภาครัฐนะคะ สถานะการอนุมัติ และสถานะการยืนยันจะเป็นการรอการอนุมัติ และรอการยืนยันค่ะสำหรับข้อมูลทั่วไปนะคะ จะเป็นข้อมูลของกลุ่มผู้ขายที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ค่ะสำหรับข้อมูลทางธนาคารของผู้ขายนะคะ จะเป็นข้อมูลที่หน่วยงานจะต้องระบุข้อมูลธนาคาร รหัสสาขา เลขที่บัญชีธนาคาร ชื่อเจ้าของบัญชีของประเภทของผู้ขายนะคะ ซึ่งโดยปกติจะประกอบไปด้วย แปด กลุ่มด้วยกัน ซึ่งกลุ่มประเภทที่ใช้บ่อยที่สุดนะคะ ก็คือกลุ่ม หนึ่งพัน กลุ่มผู้ขายนิติบุคคล และกลุ่ม สองพัน กลุ่มผู้ขายบุคคลธรรมดาค่ะ หลังจากนั้นให้ส่วนราชการส่งแบบขออนุมัติข้อมูลหลักผู้ขายหรือแบบเปลี่ยนแปลงข้อมูลหลักผู้ขาย ให้สำนักงานคลังจังหวัดลำปางเพื่อทำการตรวจสอบอนุมัติ และยืนยันข้อมูลหลักผู้ขายค่ะสำหรับวิธีการกรอกแบบขออนุมัติข้อมูลหลักผู้ขายนะคะ หน่วยงานต้องกรอกทั้งหมด ห้า จุดด้วยกันค่ะ จุดที่หนึ่ง หน่วยงานต้องกรอกข้อมูลเลขหนังสือออกสารบัญของหน่วยงานนะคะ ซึ่งจะประกอบไปด้วยเลขที่หนังสือวันที่ถึงสำนักงานคลังจังหวัดลำปาง ชื่อหน่วยงานของตนเอง และรหัสหน่วยงานสี่หลักค่ะ จุดที่สอง ให้หน่วยงานกรอกเลขประจำตัวผู้ขายในระบบ New GFMIS Thai ของคู่สัญญา พร้อมรายละเอียดชื่อผู้ขาย ที่อยู่ผู้ขาย หมายเลขโทรศัพท์ และหมายเลขโทรสารด้วยค่ะ จุดที่สาม เป็นรหัสประจำตัวผู้เสียภาษีของคู่สัญญาของหน่วยงานค่ะ จุดที่สี่ เป็นการกรอกจำนวนหลักฐานประกอบที่แนบข้อมูลหลักผู้ขายค่ะ จุดที่ห้า เป็นการกรอกข้อมูลรายละเอียดของสัญญาระหว่างหน่วยงานกับคู่สัญญา รวมถึงมีการลงนามรับรองของหัวหน้าหน่วยงานสำหรับผู้ขายตัวนี้ที่จะใช้ในการเบิกเงินกับทางหน่วยงานค่ะสำหรับวิธีการกรอกแบบเปลี่ยนแปลงข้อมูลหลักผู้ขายหน่วยงานต้องกรอกทั้งหมด แปด จุดด้วยกันนะคะ จุดที่ หนึ่ง หน่วยงานต้องกรอกข้อมูลเลขหนังสือออกจากสารบัญของหน่วยงาน เช่นเดียวกับการกรอกในแบบขออนุมัติข้อมูลหลักผู้ขายนะคะ สำหรับหัวข้อที่ สอง ให้หน่วยงานกรอกการเปลี่ยนแปลงข้อมูลทั่วไปของคู่สัญญาที่ไม่ตรงกับหลักฐาน เช่น ชื่อภาษาไทย ชื่อภาษาอังกฤษ หรือรหัสประจำตัวผู้เสียภาษี เป็นต้นค่ะ สำหรับการกรอกในจุดที่ สาม เป็นการกรอกเปลี่ยนแปลงข้อมูลของคู่สัญญา กรณีที่อยู่หรือเบอร์โทรศัพท์ไม่ตรงกับหลักฐานค่ะ จุดที่ สี่ เป็นการเปลี่ยนแปลงข้อมูลธนาคารของคู่สัญญานะคะ กรณีที่บัญชีธนาคารต้องการเพิ่ม หรือลบ หรือแก้ไขชื่อที่ไม่ตรงกับหลักฐาน ที่สำคัญนะคะ ต้องใส่รหัสธนาคารให้ครบ เจ็ด หลัก และชื่อบัญชีของบัญชีธนาคารต้องเป็นชื่อภาษาอังกฤษเท่านั้นนะคะ จุดที่ ห้า เป็นการเปลี่ยนแปลงข้อมูลภาษีที่หักหน้าที่จ่ายที่ไม่ตรงกับหลักฐานค่ะ จุดที่ หก ค่ะ เป็นการแจ้งเปลี่ยนแปลงข้อมูลผู้รับเงินแทนคู่สัญญาตามหลักฐานหนังสือสัญญาข้อตกลงการบอกกล่าวการโอนสิทธิ์ค่ะ ทั้งเพิ่มและก็ลบบัญชีธนาคารของผู้รับเงินแทนเลยนะคะ จุดที่ เจ็ด เป็นการที่หน่วยงานแจ้งขอลบข้อมูลหลักผู้ขายนะคะ กรณีที่สร้างข้อมูลหลักผู้ขายซ้ำหรือสร้างข้อมูลหลักผู้ขายผิดกลุ่ม หรือผู้ขายมีการยกเลิกกิจการ หรือผู้ขายปรับเปลี่ยนสถานะ หรือผู้ขายเปลี่ยนเจ้าของกิจการนั่นเองค่ะ จุดที่ แปด นะคะ เป็นการกรอกข้อมูลรายละเอียดสัญญาระหว่างหน่วยงานกับคู่สัญญา พร้อมหลักฐานประกอบการเปลี่ยนแปลงข้อมูลหลักผู้ขายของคู่สัญญา โดยมีหัวหน้าหน่วยงานเป็นผู้รับรองการเปลี่ยนแปลงข้อมูลหลักผู้ขายที่จะเข้าไปในระบบ New GFMIS Thai ค่ะและอย่าลืมมาติดตามกันใน อี พี ถัดไปนะคะ ทีมงานกลุ่มงานระบบการคลังสำนักงานคลังจังหวัดลำปาง ยินดีให้บริการทุกท่านด้านระบบบริหารการเงินการคลังภาครัฐแบบอิเล็กทรอนิกส์ใหม่ ระบบ New GFMIS Thai ค่ะ